ทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวโดรนมังกรของยูเครน และโดรนมังกรรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ซึ่งตอนนี้กองทัพยูเครนนะครับได้ใช้โดรนแบบนี้นะครับ โดยโดรนแบบนี้เนี่ยเรียกว่าโดรนมังกร สาเหตุที่เรียกว่าโดรนมังกรเนี่ยก็คือทางยูเครนนะครับติดตั้งสารเคมีนะครับที่เรียกว่าโมเลนเทอร์ไมต์เข้าไป โดยโมเลนเทอร์ไมต์เนี่ยนะครับมันคือสารที่จะก่อให้เกิดความร้อนเป็นวงกว้าง สูงสุดถึง สองพัน องศาเซลเซียสนะครับทำให้ยานเกราะเนี่ยละลายได้เลย โดยสาเหตุที่ยูเครนต้องใช้อาวุธความร้อนสูงแบบนี้ เนื่องจากในสมรภูมินะครับทหารรัสเซียเนี่ยชอบตั้งป้อมปราการนะครับและซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้ ซึ่งการซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้หรือตามพุ่มไม้เนี่ยมันทำให้โดรนเนี่ยมองไม่เห็นนะครับทั้งกล้องอินฟราเรดและกล้องมองคลื่นความร้อนนั่นเอง และการทำแบบนี้นะครับก็ทำให้บริเวณแนวต้นไม้หรือตามยานเกราะต่างๆ ที่ทางรัสเซียเอาไปซ่อนเนี่ยนะครับเมื่อโดนโดรนแบบนี้ของยูเครนเนี่ยโปรยสารเคมีแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับมังกรพ่นไฟทำให้เป็นที่มาของชื่อแบบนี้ และรัสเซียเนี่ยก็กลัวโดรนแบบนี้มากๆนะครับเพราะมันทำให้เป็นวงกว้างได้ และก่อให้เกิดความร้อนสูงสูงสุดถึง สองพัน องศาเซลเซียสนั่นเอง